ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพิทักษ์ ตุ้มมี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ บรรจุรับราชการอาจารย์ 1 ระดับ 3 วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2536 โรงเรียนหนองแสงวิทยาศึกษา จังหวัดอุดรธานี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 และย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ประวัติการศึกษา ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิตสาขาจิตวิทยา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำวิชาแนะแนวชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC ของโรงเรียน จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และ 5. จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับภาวะการปัจจุบัน และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยมีการศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จากการดำเนินงานส่งผลให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อ และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม มีความสามารถวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สามารถพัฒนาสื่อหรือสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม สามารถดำเนินงานตามแผนการนิเทศการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และนำผลการนิเทศมาสรุปสะท้อนปัญหาในการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ได้ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ครอบคลุมทุกด้านตามโครงสร้างการบริหารงาน พัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี โดยการมีส่วนร่วมและปรับระบบบริหารสู่โรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างความซื่อสัตย์สุจริต โดยใช้เกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานภาครัฐหรือ IGA เป็นเป้าหมายและแนวทางการพัฒนา เป็นแบบอย่างที่ดีด้านความสุจริต ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ IGA ออนไลน์ระดับ AA คะแนนรวม 98.92 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนางานกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินงานเพื่อปรับปรุงและพัฒนาต่อไป มีการพัฒนาการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center ทำให้ผู้เรียนได้รับความช่วยเหลือ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม รู้และเข้าใจสิทธิเสรีภาพของตนเองในฐานะการเป็นนักเรียนที่ดี และการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ นักเรียนสามารถปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน และปฏิบัติตนตามกฎหมายได้อย่างเคร่งครัด ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน นโยบายของรัฐ และแผนการศึกษาแห่งชาติ มีความเป็นไปในการปฏิบัติ ส่งผลให้สามารถดำเนินงานสำเร็จตามแผนกลยุทธ์ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน สมบูรณ์ ครอบคลุมการพัฒนาทุกกิจกรรมที่เป็นส่วนประกอบหลักของการจัดการศึกษาร่วมกันทุกฝ่าย มีการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อการบรรลุตามเป้าหมายตามแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาที่กำหนดไว้ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มีการจัดประชุมผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อย 1 ครั้งต่อภาคเรียน ประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนได้อย่างต่อเนื่อง 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณ อุปกรณ์ หรือวัสดุจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีความรอบรู้ในการบริหารงาน และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถนำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และสามารถพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้กับชุมชนสถานศึกษาใกล้เคียง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ข้อเสนอประเด็นท้าทาย การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอน โดยใช้รูปแบบการบริหารสมพิษโมเดล ผ่านการขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระบวนการดำเนินงาน 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการจัดการเรียนการสอนของครูในปีการศึกษา PLC 2. คณะผู้บริหารและครูร่วมกันประชุมและแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน PLC 3. จัดประชุมบุคลากรเพื่อแจ้งแนวทางในการดำเนินการกระบวนการ PLC ในปีการศึกษา 2565 ในรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning คือ ครูและนักเรียนพร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและแนวคิดในการเรียนรู้ให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจุบัน โดยผู้บริหารนำนวัตกรรมสมพิษโมเดลมาเป็นตัวขับเคลื่อน 4. ครูทุกคนสร้างและใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายผ่านรูปแบบ Hybrid Learning โดยมีเป้าหมายคือไม่ทิ้งผู้เรียนไว้ข้างหลัง และกลับสู่ห้องเรียนโดยไม่ขาดช่วง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC และรายงานความก้าวหน้าให้คณะผู้บริหารรับทราบเป็นระยะ 5. ผู้บริหาร นิเทศ กำกับ ติดตาม เสริมแรงทั้งครูและนักเรียนให้บรรลุเป้าหมายไปพร้อมกัน โดยการดำเนินงานอยู่ภายใต้วงจรบริหารคุณภาพหรือ PDCA 6. ประเมินและสรุปผลการดำเนินงานการเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา 2565 และ 7. ครูทุกคนนำนวัตกรรมที่ได้จากรูปแบบการสอน Hybrid Learning มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมซิมโพเซียม โรงเรียนน้ำโสมพิทยาคม ประจำปีการศึกษา 2565 ผลการดำเนินงานเชิงปริมาณ 1. กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่พัฒนาขึ้น สามารถนำนักเรียนกลับสู่ห้องเรียนคิดเป็นร้อยละ 70 2. กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.93 และ 3. กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทย ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นร้อยละ ผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพ 1. โรงเรียนใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่พัฒนาขึ้น สามารถนำนักเรียนกลับสู่ห้องเรียน 2. โรงเรียนใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาวิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2564 สูงกว่าปีการศึกษา 2563 และสูงกว่าระดับชาติ และ 3. โรงเรียนใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา และกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Hybrid Learning ด้วยกระบวนการ PLC ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปัญหาอุปสรรค ถึงแม้ว่าผลการดำเนินงานมีแนวโน้มที่ดี แต่ผู้พัฒนาพบปัญหาอุปสรรคจากการดำเนินงาน คือ ความพร้อมของนักเรียนในด้านต่างๆ อาทิเช่น ระบบสาธารณูปโภค ฐานะทางครอบครัว ความพร้อมของอุปกรณ์ในการศึกษา รวมไปถึงสภาพภูมิศาสตร์ที่นักเรียนอาศัยอยู่ ข้อเสนอแนะ ในปีการศึกษาถัดไป จะมีการส่งเสริมให้ครูทุกคนมีเว็บไซต์เป็นของตนเอง 100% เพื่อเป็นช่องทางในการรายงานความก้าวหน้า และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน